สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแนะนำก่อนว่าผมเนี่ยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทางการเงินนะครับ แต่ว่าก็เป็นคนหนึ่งที่มองหาคอนโดเพื่ออยู่อาศัย แล้วก็อยากจะทำการเปรียบเทียบว่าธนาคารแต่ละแห่งเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราจะไปขอสินเชื่อเนี่ยที่ไหนจะให้ เรท อัตราในการปล่อยกู้กับเราเนี่ยได้ดีที่สุดนะครับ ก็เลย ทำแบบฟอร์มนี้ขึ้นมา แล้วก็เอามาใช้ในการทดสอบสมมติฐานของของผมเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเอาไปใช้ก็ใช้ได้ตามสบาย แต่ว่าก็รับความเสี่ยงกันเองนะครับ เพราะว่าตรงในส่วนของแบบฟอร์มอันนี้เนี่ยก็เป็นการประมาณการโดยคร่าวๆนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็น rate ที่ตรงซะทีเดียว แต่ว่า ก็น่าจะเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติว่าอยากต้องการข้อมูลที่ตรงที่สุดก็คงจะต้องเอ่อ สอบถามกับทางธนาคารเพื่อทำการประเมินนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าในส่วนของแบบฟอร์มเนี่ยมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับ ก็ในส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของ credit limit ว่าเราจะขอกู้เท่าไหร่นะครับ ในตัวอย่างก็คือประมาณ หนึ่งล้านบาทนะครับ แล้วก็อยากจะลองเอ่อจ่ายรายเดือนที่เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็กะว่าจะกู้กี่ปีนะครับ ไอ้หน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่จะรวมรายละเอียดของธนาคารทุกธนาคารที่เราไปสำรวจมานะครับ ในในตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นแผนสินเชื่อตัวอย่างที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำการคำนวณมาให้จากแท็บด้านล่าง แท็บที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นอันดับนะครับ ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะไป ในการสร้างสร้างแผนสินเชื่อแต่ละอันเนี่ยผมก็มาแนะนำหน้านี้ก่อน นะครับ ก็อันนี้เป็นแผนสินเชื่อใช่ไหมแล้วก็จะมีดอกเบี้ยรวมของ เอ่อระยะเวลาที่เราทำการ ทำการจ่ายครบนะครับ อย่างอันเนี้ยจะเห็นได้ว่าจริงๆเรา เราเขียนไปตรงนี้ว่าเราอยากกู้ สามสิบ ปี แต่ว่าเราเลือกที่จะผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เพราะฉะนั้นถ้าผ่อนจริงๆเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทใช้เวลาแค่ สิบ ปีกับอีกเอ่อประมาณเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ สิบ เดือนเท่านั้นเองนะครับก็อันนี้อาจจะใช้เวลาผ่อนนานกว่าอันนี้ประมาณ หนึ่ง เดือนเป็นต้นนะครับผม ในขณะที่อันนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด ปีกับอีกประมาณเดือนนึง ประมาณนี้นะฮะ ส่วนขั้นขั้นต่ำเนี่ยเป็นขั้นต่ำในการโอนเมื่อเราต้องการกู้ในระยะเวลาจำนวนเท่านี้ สามสิบ ปีนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนไปเป็น ยี่สิบ ปีนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาว่าโอเค ถ้าสมมติว่าเราจะผ่อนในระยะเวลาปีที่น้อยลง เราก็ต้องจ่ายมากขึ้นเป็นธรรมดาถูกไหมฮะ ซึ่งยอดตรงนี้แหละเราสามารถนำมากรอกตรงในส่วนของจำนวนค่าใช้จ่ายต่อเดือนที่เราต้องการจ่ายนะครับ ดอก สาม ปีนะครับ สาม ปีจะต้องเสีย อดอกเบี้ย โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ยี่สิบ ปีเสียเสียโดยเฉลี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบ ปีเสียเฉลี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมคำนวณเงินต้นมาว่า สาม ปีเนี่ย ชำระเงินต้นไปทั้งหมดเท่าไหร่บาทนะครับ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนเงินต้นทั้งหมดที่เรามีนะครับ ซึ่งตรงเลขตรงนี้เนี่ยยิ่งมากก็แปลว่าทำให้เราเสียค่าดอกเบี้ยน้อยลงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดอกเบี้ยของ สาม ปีว่า สาม ปีเนี่ยเราต้องเสียดอกเบี้ยไปให้ธนาคารแล้วเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าเราจะสร้างตัวแบบฟอร์มนี้ได้ยังไงนะครับ ก็มาอันนี้เป็นตัวอย่าง sample หนึ่งนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น ธนาคาร A นะครับ เปลี่ยนเป็นธนาคาร A และถ้ามาดู summary จะพบว่าตรงนี้ถูกเปลี่ยนตามเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าทีนี้เราก็ใส่ rate เข้าไป งวดที่ หนึ่ง ถึงงวดที่ หก นะครับ บางทีธนาคารให้มาว่าครึ่งปีแรกให้อัตราพิเศษเอ่อให้ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันคำนวณให้ real time เลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ดูนิดนึง เพราะว่าตรงนี้เป็นเลขเลขที่งวดก็คือเลขที่จ่ายแต่ละเดือนจะใช้ช่องนี้เป็นหลัก นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับครึ่งปีหลังถึง สาม ปี โอเค ใช้ rate ของ เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม แอล อาร์ ก็มากรอกตรงนี้แล้ว เพราะธนาคารแต่ละธนาคารให้ rate ไม่เท่ากัน บางที่อาจจะให้สัก เจ็ด บางที่อาจจะให้ เจ็ดจุดหนึ่งสองห้า เจ็ด จุดสองห้า บ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้น ต้องไปสอบถามที่ธนาคารว่า เอ็ม แอล อาร์ ของธนาคารนั้นๆ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็บางที เขาก็จะให้ rate มาว่าโอเคใช้ rate อ้างอิง เอ็ม แอล อาร์ นะ ลบเท่าไหร่ละ ลบหนึ่งบ้าง ลบสองบ้าง หรือว่าบางทีอาจจะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ อะไรอย่างนี้นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยเป็นแผน แผนโปรโมชั่นของธนาคารแผนหนึ่งที่โอเคบอกว่าระยะเวลาเดือนที่ หนึ่ง ถึงเดือนที่หกเดือนที่หกเนี่ยก็ใช้ fix rate ไปเลยว่าเสียดอกเบี้ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอ เดือนที่ เจ็ด ถึง สามสิบหก ก็โอเคเสีย เอ็ม แอล อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดือนที่ สามสิบเจ็ด หรือว่า ปีที่ สาม เป็นต้นไปนะครับ สิบสอง สาม สามสิบหก แปลว่า สามสิบเจ็ด เป็นเดือนที่ เดือนปีที่ สาม เดือนที่ หนึ่ง นะครับ เรื่อยไปจนถึงเดือนสุดท้ายนะครับ ก็จะอยู่ที่ เอ็ม แอล อาร์ ลบ หนึ่งจุดสองห้า ในส่วนของตารางเนี่ยจะถูกต้องเมื่อคำนวณน้อยกว่า สามสิบ ปีเท่านั้นนะครับ สามสิบ ปีเท่านั้น เพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมทำตารางเอาไว้เพื่อที่จะคำนวณ ให้มันมากสุดก็คือเพียงแค่ สามร้อยหกสิบเอ็ด งวด หรือว่า สามสิบเอ็ด ปีกันอีก หนึ่ง เดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ล้นขอบ สามสิบเอ็ด ปีขึ้นมาการคำนวณจะไม่ถูกต้องนะครับ อืม โอเค ทีนี้ตรงตารางด้านล่างเนี่ยเราไม่ต้องทำการเปลี่ยนอะไรเลย เพราะว่าเมื่อเราทำการเปลี่ยน rate ข้างบนแล้วเนี่ยข้างล่างจะเปลี่ยนแปลงให้อัตโนมัติ อย่างเช่นเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น สองเปอร์เซ็นต์ เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่หก ถ้าเรามาดูข้างล่างจะเห็นได้ว่ามันเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาดูกันว่าตารางข้างล่างเนี่ย มันช่องไหนมันหมายถึงอะไรบ้าง อันแรกเป็นเลขที่งวดนะครับ งวดที่หนึ่ง งวดที่สอง งวดที่สาม ไปเรื่อยๆนะครับ ประเภทของดอกเบี้ยเป็นแบบอัตราคงที่ หรือว่าใช้อ้างอิงจาก เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม อาร์ เอ่อ แอล อาร์ ลบ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคำนวณมาแล้วเนี่ยก็จะเอาเรท เอ็ม แอล อาร์ ตรงนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ สมมุติมาลบอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ ในรอบนั้นๆ ทีเนี้ยตรงนี้เนี่ย ก็จะคำนวณได้คร่าวๆเท่านั้นเอง เพราะว่าตัว เอ็ม แอล อาร์ เนี่ยเป็น อัตราที่สามารถถูกเปลี่ยนแปลงได้เสมอในภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความเสี่ยงบ้างเล็กน้อยจากการความผันผวนของ เอ็ม แอล อาร์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องลองไปศึกษาดูว่า เอ็ม แอล อาร์ ของของแต่ละธนาคารเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นการคำนวณ ให้ดูว่าแต่ละงวดเนี่ย เราเสียค่าใช้จ่ายในส่วนของดอกเบี้ยไปเท่าไหร่ ส่วนของเงินต้นเท่าไหร่ อย่างนี้เนี่ยเสียดอกเบี้ยไปเพียง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ชำระให้กับเงินต้นเนี่ยประมาณ แปดพัน กว่าบาท ก็หักเงินต้นไปได้มากทีเดียวนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยเหลือเงินสำหรับงวดต่อไปเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ อืม ทีนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น อัตราที่คำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ average มาให้ เป็นอัตราของ เอ่อหนึ่งปีรวมกันทั้งหมดสรุปแล้วค่าเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ สองปีรวมกันค่าเฉลี่ยของดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่ สามปีรวมกันค่าเฉลี่ยของดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนที่จะต้องจ่ายผ่อนค่างวดเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นถ้าผ่อนสามปีก็ต้องจ่ายเดือนหนึ่งอย่างน้อย สามหมื่น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์เป็นต้นนะครับ อันนี้เนี่ย สามหมื่นหนึ่งพัน สามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยก็อาจจะผ่อนได้แต่ดอกเท่านั้นเองนะครับ อาจจะแบบต้นไม่หายไปเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยการคำนวณมันมาจากหน้านี้ fix year นะครับ ว่าเราใส่ไปเท่าไหร่ อย่างเช่นใส่ไป สิบสอง ปีปุ๊บ อ่า อันนี้ก็จะมาคำนวณให้ อ่ะ สิบสอง ปี ใช้ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนจะน้อยสุดเท่าไหร่นะครับ ส่วนตรงนี้ครับ ดอกเบี้ยรายปีเป็นประโยชน์กับตอนหักภาษี เพราะว่า ถ้า ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็อาจจะเอาดอกเบี้ยในการผ่อนกู้บ้านเนี่ย มาหักภาษีเงินได้ประจำปีได้ประมาณ หนึ่งแสน นะครับ ตรงนี้ ยอดก็ต้องไป confirm กับ อัตราที่สรรพากรอ้างอิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะสามารถ นำไปลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่นะครับ ก็ตรงนี้ก็เอาไป ช่วยช่วยให้เราคำนวณได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละปีเราสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะคำนวณบอกแค่ว่าโอเคในปีที่หนึ่งปีที่สองนะครับเราเราหัก เราหักเงินต้นไปได้เท่าไหร่แล้วบ้างนะครับ อืม ก็ ในแต่ละแท็บก็ใส่แผนแผนสินเชื่อของแต่ละธนาคารลงไปนะครับสมมติว่าเรามีมากกว่าสี่แผนแล้วเราอยากสร้างแผนใหม่ขึ้นมาเราก็กดคลิกขวาเลือก Copy กดตรงนี้นะครับ Create Copy แล้วก็โอเค จะได้อันใหม่มาผมลากมาแท็บสุดท้ายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเลขห้าตรงนี้จะต้องเป็นเลขที่ต่อเนื่องกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสมมติว่าเราเขียนอันใหม่มาก็ได้เป็นหก นะครับสร้างอันใหม่ เอามาต่อท้ายสุด เปลี่ยนชื่อเป็นเลขหกปุ๊บ อ่าสินเชื่อ หก อืม สินเชื่อห้า อ่าสมมติว่า เอ็ม แอล อาร์ อยู่ที่ หก เปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจจะให้ มีแค่รอบเดียวพอว่าโอเคเป็น fix rate ไปเลย ตั้งแต่งวดแรกถึงงวดสุดท้ายแปลว่าตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้ก็ใส่เลขเก้าเก้าเก้าไปก็คือผมกะว่าคงไม่มีใครผ่อนถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้างวดนะครับ อ่าก็จะคำนวณให้ว่าโอเคใช้งวดนี้หนึ่งถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพราะจริงๆช่องนี้ไม่ได้ใช้งานแต่ว่าใส่ไว้เผื่อว่าจะเอาไว้โน้ตเฉยๆอ่าใช้ fix rate เอ็ม แอล fix rate อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไม่ใช้ เอ็ม แอล อาร์ และอ่าเป็นต้นอันนี้อาจจะใช้ให้เป็น ผ่อนงวดเดียวเหมือนกัน นะครับอาจจะใช้เป็น เอ็ม แอล อาร์ อย่างเดียว อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เป็นต้น อ่าถือว่าเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วว่าสินเชื่อหกอ่าใช้เรทนี้ เราก็มาดู summary ได้ว่าโอเคเฮ้ยเนี่ยสินเชื่อห้า หกเนี่ยเมื่อใส่เข้าไปในตารางแล้วเนี่ยสมมติว่าดอกเบี้ยรวมเท่าไหร่แล้วก็คลิกขวาตรงนี้เฮ้ยไม่ใช่ครับคลิกเฉยๆก็พอกด sort A to C นะครับ วิ อะไรเอ่ยอ๋อข้างล่างครับข้างล่างผิดพอดีว่ามีแบบฟอร์มตรงนี้อยู่เดี๋ยวผมไปเอาออกนะครับของใหม่อาจจะไม่เห็นละเอาใหม่ ตรงนี้เอาเมิดออกก่อนอ่า ตึ๊บอ่าผมกดตรงนี้ sort A to C อ่ามันก็จะเรียงให้ว่าโอเคดอกเบี้ยของแผนสินเชื่อไหนเนี่ยถูกสุดอันไหนแพงสุด อย่างอันนี้เนี่ย เอ่อ มันบอกว่าสี่แสนเออสี่แสนหกหมื่นสองพันก็จริงนะครับแต่ว่าถ้ามาดูยอดขั้นต่ำเนี่ยมันอยู่ที่ลบหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทในขณะที่ เราจ่ายน้อยกว่าขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทแปลว่าอะไรแปลว่าเราจ่ายดอกเบี้ยมันยังได้ไม่ครบเลยนะครับถ้าสมมติว่ามาดูตารางตรงนี้มันน่าจะเกิน เอ่อสามสิบปีไปแล้วล่ะเพราะว่ามันเหมือนจะต้องจ่ายไปเรื่อยๆ จ่ายไปไหม เอิมก็เหมือนจะไม่ต้องนะ แปลว่าอะไร ไหนมาดูซิ เอ่อจ่าย หนึ่งหมื่น บาท ตึ๊บตึ๊บเหลือ ห้า สี่ แปด อ๋อ โอเค อ่ะ ทีนี้ อันนี้เนี่ยบอกว่า fix สิบสอง year fix สิบสอง year เราจ่ายไป หนึ่งหมื่น บาท ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยมันเลยได้ สิบสองจุดสองห้า เพราะว่ามันไม่อยู่ เอ่อ มัน มันคำนวณแล้วมันต้องใช้เวลามากกว่า สิบสอง ปีนั่นเองนะครับ สมมติว่าเราเปลี่ยนใหม่เป็น สิบสาม ปี จะเห็นได้ว่ามันอยู่ที่ประมาณลบ เอ่อ เก้าพันหกร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนใหม่เป็น สามสิบ ปี ปึ๊บ อยู่ที่ลบ หกพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท ทีนี้แหละ ถ้าสมมติว่าเราใส่ไป หกพัน บาท เราจะจ่าย หกพัน บาท มันจะบอกว่า สามสิบจุดศูนย์แปด เนี่ย อันเนี้ย ตรงเนี้ยจะเชื่อถือไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเกินช่องตารางไปแล้ว นะครับ ถ้าเลื่อนลงมาดูข้างล่าง ปึ๊บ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  อ่า เห็นได้ว่างวดสุดท้ายเนี่ยจ่าย หกพัน ยังเหลือ ยังเหลือเงินที่จะต้องจ่ายอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เนี่ย ค่างวดเกิน สามสิบ ปีก็ เออตีต่างไว้ก่อนว่ามันอาจจะคำนวณไม่ถูกต้องนะครับ อาจจะต้องไปปรับตารางเพิ่มเติมนะครับ อ่า ตรงนี้ก็คำนวณได้ว่าโอเคเราจะคำนวณจากเงินต้น หักเงินต้นในรอบ สาม ปีถูกสุด เอ้ย มากสุดสิ หักได้มากสุด อ่า แผนเป็นแผนที่สอง นั่นเอง สาม ปี อันนี้สำหรับคนที่อาจจะกะว่าปีที่สี่เอาไปรีไฟแนนซ์อะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆผมก็ไม่ค่อยเข้าใจอะนะ แต่ว่าก็เห็นเขาจะดูกันว่าในรอบ สาม ปีเนี่ยคำนวณได้เท่าไหร่ นะครับ อืม ก็อันนี้ก็จะเป็นการจบในส่วนของเบื้องต้นนะครับว่า เนี่ยมีตารางแล้วก็ใช้งานได้ยังไง ทีนี้เนี่ยตารางนี้เนี่ยอาจจะคำนวณได้ได้แค่คร่าวๆเท่านั้นเอง ส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มมาลงรายละเอียดที่เป็นเทคนิคหน่อยหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะนำตารางนี้ไปปรับปรุงใช้ในของตัวเองนะครับ ก่อนอื่นก็คือ ช่องนี้นะครับก็เป็นช่องหมายเลขชีตนะครับที่ให้ใส่เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้เนี่ย ก็เพื่อที่จะให้มันมาอ้างอิงกับตรงนี้ได้นะครับว่าโอเค อันนี้เป็นของชีตที่หกนะ อ่าก็ไปดึงมาจากชีตที่หกแผนสินเชื่อ ตรงนี้ก็จะไปดึงมาจากชีตที่หกที่หกให้อ่า ถ้าเห็นตรงนี้สูตรใช้ if error indirect เอ สิบห้า บี แปด อ่าก็คือมันก็จะไปเอาช่องนี้มา อันนี้ลงเทคนิคมากๆเลยนะครับ ถ้าถ้าใครเอ่อ เอ่อไม่เคยใช้ Excel อาจจะงงๆนะครับ สินเชื่อหกอ่าตรงนี้เป็นช่อง เอช สอง ประมาณ ก็ระบุไว้ว่าโอเค เราจะเอาข้อมูลจากช่อง เอช สอง มา ส่วนอันนี้เนี่ยดอกเบี้ยรวมให้เอาช่องจาก จี ยี่สิบห้า มา มาดู จี ยี่สิบห้า G ช่องที่ ยี่สิบห้า อ่ะ ดอกเบี้ยรวมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เรียงไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ อืม ส่วน อะไรอะ ตัว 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 average ตัว average คำนวณยังไง ตรงนี้ก็ ง่ายๆเลยก็คือเอาจำนวน ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยในช่องนี้นะครับ ต่อเดือนเนี่ย สมมติว่าเราจะคำนวณปีแรก แล้วก็เอาดอกเบี้ยมาในช่วงหนึ่งปี นะครับ ก็เอามา เอามาทำอะไร มา มาบวกกัน sum นะครับ แล้วก็เอามาหาร หารด้วยจำนวนเดือนทั้งหมด ดูว่าโดยสรุปแล้วมันต้องใช้ค่าใช้จ่าย เอ่อ average เนี่ย ต่อ ต่อรอบเนี่ยประมาณเท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อืม ส่วน min pay อันนี้ใช้สูตรของตัว เอ่อ finance formula ของตัว Excel เองใช้ พี เอ็ม ที นะครับ ก็อันนี้ต้องคงต้องไปดูเพิ่มกันเอาเองว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับ อันนี้ผมบอกเลยคร่าวๆไปเฉยๆ อ่า ส่วน ดอกเบี้ย การคำนวณดอกเบี้ยนะครับ ก็จะนำดอกเบี้ยรายปี เอ่อ จริงๆ อันนี้มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปี เปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยก็ต้องเอามาหารด้วยจำนวนเดือน จำนวนเดือน เอ่อ จำนวนอันนี้จะเห็นได้ว่าหารด้วยทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า วันก่อน แล้วก็คูณ สามสิบ ก็จะเป็นดอกเบี้ยต่อหนึ่งเดือน โดยประมาณ เพราะว่าแต่ละเดือนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ สามสิบ วัน อาจจะเป็น สามสิบเอ็ด วัน ยี่สิบแปด วัน อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดการคำนวณคร่าวๆ ที่พบใน เอ่อ ตาราง spreadsheet ที่เอาไว้คำนวณดอกเบี้ยเงินกู้ หลายๆแห่ง นะครับ อืม อันนี้ก็ บวกลบคูณหารกันธรรมดา ครับ ก็ในคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าใคร พบว่าผมมีการพูดผิดอะไรยังไงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย เพราะว่าจริงๆผมไม่ใช่ คนที่เรียนทางด้านการเงินเลยแม้แต่น้อยนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าต้อง ต้องกู้สินเชื่อบ้านเท่านั้นเอง ก็เลยทำให้ต้องมาศึกษาแล้วก็มาคำนวณเรทตรงนี้นะครับ ก็หวังว่า spreadsheet ตัว Excel นี้ก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลัง มองหา เงินกู้ จากธนาคารให้ได้เรทดีๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ถ้ามี การปรับปรุง spreadsheet อะไรยังไงเนี่ย รบกวน แจ้งผมกลับมาหน่อยนะครับ หรือว่าส่งกลับมาให้ผมก็ได้ เพราะว่า ถ้าสมมติว่าท่าน ท่านใดเอาไปเนี่ย ก็จะได้ได้ประโยชน์มากขึ้นไปอีกสำหรับคนที่นำไปปรับปรุงนะครับ รบกวนฝากมาด้วยเลยนะครับ ว่าถ้าใครปรับปรุงก็ ส่งกลับมาให้ผมสักหน่อยนะครับ ก็ อีเมลก็คงจะเดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ